สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แล้วก็ครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ผมได้มาฮอดจันทน์แล้วครับ จันทบุรีนะครับ กะบรรยากาศสวยงามอีหลีครับผม ตอนนี้ก็เป็นตอนที่กำลังเดินทางกลับนะครับผม ตอนมาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ่ายตอนกลับครับผม บรรยากาศนี่ โอ้ย บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงแลงนะครับผม ประมาณ 5 โมงแลง กะบรรยากาศก็กำลังดีนะครับผม มื้อนี้บรรยากาศดีแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าคันเว้าถึงกะแถวจันทน์นี่กะบรรยากาศดีคุมื้อครับ เพราะว่ามันสิเป็นจังหวัดที่เขาเจ้าปลูกสวนผลไม้นะครับผม มันเป็นที่ชุ่มนะครับผม ที่ชุ่ม หมอกนี่หนาตลอดทั้งวันเลยครับ ช่วงหน้าฝนนี่ครับ ช่วงหน้าฝนหรือว่าเลยหน้าฝนจักหน่อยก็ยังมีฝนคือเก่าอยู่เด้ครับ เพราะว่าก็คือว่าแหละเนาะ ซั้นสิเอิ้นว่าจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์บ่ คันซั้นแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าผลไม้เขาก็เอามาจากนี่กันเบิดน่ะนะ จากจันทน์น่ะนะครับผม ส่งออกต่างประเทศกะแม่นเพิ่นนี่ล่ะครับ จันทน์นี่ล่ะครับ ผมขี่ไปขี่ไปก็ป๊าด แนมเบิ่งสวนทุเรียน มีต้นเดียวก็ว่าแม่นคักแล้วนะพี่น้อง ก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ็ดจั่งใดได้มันยื่นมือออกมาถ่ายบ่ได้ ก็เลยถ่ายตรงหน้ากระจกนี่ล่ะพี่น้อง แต่ถ่ายหน้ากระจกก็ยัง บรรยากาศก็ยังแบบสุดยอดว่าซั่นเถาะ เขาเจ้าก็สิปลูกสวนทุเรียน ปลูก บางหม่องมันเลยออกมาไกลจากหม่องที่เขาเจ้าปลูกทุเรียน มันก็สิมีอย่างอื่นแหน่นะ เขาเจ้าก็สิปลูกพวกผลไม้อย่างอื่นนำอะนะครับ ผสมผสานกันไป แต่ว่าเขาเจ้าก็สิปลูก มันสิมีอิหยังก็เขาเอิ้น มันสิมีอันหมากทุเรียนที่เขาเจ้าปลูก กำลังปลูกได้ 2-3 ปีก็กำลังงามครับพี่น้อง เขาเจ้าปลูกตามตีนเขาขึ้นไปนั่นนะครับ โอ้ ดินเขาเจ้าดีคัก แล้วก็บรรยากาศได้คัก ต้นทุเรียนเขาเจ้างามงามพี่น้อง ตอนนี้ก็ ท้ายคลิปแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็ได้ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกับ ส่ำเห็นนี่แหละพี่น้องถ่ายส่ำถ่ายได้นี่แหละพี่น้องอยู่เทิงรถ บ่มีฮอดมือจับโทรศัพท์พี่น้องมันก็เลยอยากสั่นแหน่นั่นนะครับผม ก็ถือว่า ได้เห็นเป็นบุญตาแล้วล่ะผม งามครับผมบอกเลยว่างาม งามอีหลีครับแค่บรรยากาศหนทางซื่อๆก็ โอ้ แนมเบิ่งก็พอได้ สบายตาเนาะครับ ประมาณนี้ สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชมนะครับผมขอบคุณทุกท่านหลายๆครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ